สกาวินี่ มูเซล่า คงต้องให้โอซิมเฮมแบก โอเค ไปกันเลยนะครับ งานเล่นในบ้านจะแพ้ได้เยี่ยงไร มั้ง ตอนแรกก็มั่นใจนะเจอนัดที่แล้วนี่ ขอให้ความสำคัญในเกมในบ้านนะครับ โอเคไปกันต่อ 4 นัดสุดท้าย ลูตัน ตัดบอลแย่งบอลไม่ได้นะครับ ล้ำหน้า ส่วนใหญ่ถ้าที่เห็นถ้ากองหลังยกมือนี่แสดงว่าล้ำหน้าแน่ๆครับ แมนยูลูกทุ่ม มูซิล่า ยิง ยังเป็นลูกเตะมุมนะครับ เปิดเตะมุมมา เมาเก็บบอลได้ เปิด ยังเป็นลูกทุ่มนะครับแมนยู ดาวิด ทุ่มมาให้แรดฟอร์ด ดาวิด เป็นลูกเตะมุมแมนยูนะครับ ตอนนี้แมนยูขึงพยายาม ทำประตูแรกให้ได้ครับ เวียดเปิดเตะมุมมา เมา เปิด มูเซล่า มีโอกาสยิงไหมโอ้โหไม่มี เวียด เมา สกาบานี่ ฟิปง เอ้า แมนยูมีโอกาส2ครั้งนะครับยังยิงไม่เข้ากรอบเลย ตอนนี้เกมหลังๆนี้ แมนยูครองบอลได้น้อยกว่าคู่แข่งตลอดนะ เวียดเปิดยาวขึ้นมาซูเล่ ยังได้อยู่ซูเล่เปิดมาดาวิด บอลเล่ข้ามขานะครับ มีโอกาสเยอะแต่ยังไม่เข้ากรอบนะ อยู่ที่ทุ่ม ชัวเพกโน เวียดกลับมาที่คาเวนี่ ฟิมปง ลากขึ้นมา โอซิมเฮม เวียด ได้ช่องยิงชนเสา คุณพระ สาวนี้ ฟิมปง เมาส์ เวียด คาเวนี่ ฟิมปงลากมาสุดเส้น เปิด ยังมงไว้ได้ครับ ลูตันได้ฟรีคิก โอ้โหแมนยูมีโอกาส4ยังไม่เข้ากรอบ เป็นลูกทุ่มของลูตัน ฟิลิปเปิดยาวขึ้นมาไม่มีใครนะฟิมปงเก็บบอลได้ สกาวนี่ เวียด เปิดมาให้ซูเล่ ลากมาโอ้โหโดนลุม2จุดโทษ ในเส้นนะเมื่อกี้เท่าที่เห็น น่าจะเป็นจุดโทษนะครับ อ้าวไม่เป็นจุดโทษนอกเขตเหรอ อ้าวไม่ได้ฟรีคิกด้วย อะไรเนี่ย มีเกมลูตันนะครับ เปิดยาวขึ้นมา เจม จอห์น ลูตันทำเกมขึ้นมาแล้วนะครับ เกมพลิก ลูตันทำเกมขึ้นมา ฟิลิป แอนเดอร์เซน ยังเป็นการครองบอลของลูตันนะครับ หาช่องพยายามหาช่องเจาะแมนยู มาได้ละเรา ชน ขึ้นไม่ได้นะครับ เอ๊ ครองบอลกันดีจังอะ ลูตันเปิด ผู้รักษาประตูเยาวชนเราก็ยังไว้ใจมากไม่ได้นะครับ แต่เราไม่มี ประตูเหลือแล้วครับเหลือคนเดียว เวียดลากขึ้นมา โอซิมเฮม ซูเล่เอาละซูเล่เปิดติด เป็นลูกเต็มมันอยู่ ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมีอะไรก็ สามารถพูดคุยกันในช่องแชทได้นะครับ ยังไม่มี ทีมใดยิงเข้ากรอบเลยนะครับ ลูตันทำเกมขึ้นมา อ๋อคริสเตียนคริสซี่ดิโอ้โหยิงชนเสา รอดตายนะแมนยู โอซิมเฮมโอ้โหวิ่ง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  ทันเลยนะครับ เปิดให้มูซิล่า ซูเล่โอ้โหจับบอลยาว อ้าวสองเหลืองเหรอ โอ้ย อะไรกันเนี่ย แมนยูโดนแดง <laughs> เฮ้ยคุณพระ เดี๋ยวนะ ต้องสละคนหนึ่งสละเมาส์แล้วกัน โอ้งานยาวเลยเนี่ย ต้องเพื่อทีมนะ เวียดเหรอ ไม่มีอะไร โอเคไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูสภาพทีมก่อน เหลือ10คนแมนยูลูกฟรีคิกดาวิดเปิดมาโอซิเฮมมงข้ามคาน ซูเล่เปิดฟรีคิกมา โอซิเฮมก็มงข้ามคานแล้วนะครับ ลูตันทำเกม ขึ้นมานะครับ แมนยูตัดบอลได้เวียด ลากมาเปิดติด แมนยูยัง ตัดบอลมาได้นะครับ พิมปง เปิด เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ เปิดยาวขึ้นมา ต้องช่วยกันนะนักเตะแมนยู ลูตันขึ้นมาได้โอ้ยซูเล่ลงมาช่วยเกมรับเอา เล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ย โอ้ ซูเล่ เอาไม่คุยกับผู้รักษาประตูกันเลยเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นขอด่าเลยเถอะ โหอะไรกันเนี่ย งงเลย ใช่รับงานแน่ๆสวัสดีครับคุณพิเชษนะครับ รับใต้โต๊ะแน่เลยโอ้โห บอลล้ม <laughs> ดู โดนเหลือ10คนก็ว่าแย่แล้ว ยิงสวยอีกเข้ายิงเข้าตัวเองดูคนเรา ถ้าคำพูดก็หมดคำซิเว่านะ เอา สู้ต่อสู้ โห ด้านบนนี่6.4เลยนะเวียดมา ลากมาเอง ลากมาไม่สุดนะ ซูเล่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวซูเล่ มา ไปรับใต้โต๊ะมาไงเนี่ย ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีนะครับ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะ ตั้งแต่เล่นมา3ฤดูกาล ยิงทีมตัวเองก็ได้นะโอ้โห เคยเห็นแต่ฉลับอันนี้แบบยิงทีมตัวเองโอ้โห เหลือ10 คนนั้น ช่วยทีมฝั่งตรงข้ามอีกโอ้สุดยอดแล้ว รับไม่ได้ ไปเลยไป มูเซล่า เครียดเลยตอนนี้ คงต้องให้เมนู ลงมาแย่งบอลยิงเลยชัดเจนครับ ใช่น่าคิด แย่งบอลได้แล้วโอ้โหลากมายิงมันงงฝั่งวะเนี่ย อุตส่าห์แย่งบอลได้เราก็นึกว่าจะ ทำอะไรโอ้โหยิงทีมตัวเอง บั๊กปะเนี่ยงง โอ้ย นี่จะไม่ให้ได้แชมป์ใช่ไหม โห มาดีๆมา เอาตัวล้มบอลไปแล้วนะครับ โอ้โหเราก็ยังบุกไม่ได้ดี กานาโชเอาหน่อยเอาหน่อยเด็กๆกานาโช เปิด มงข้ามคานอีก โอ้โหตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจอ ตั้งใจยิงเข้าประตูตัวเอง แมนยูตัดบอลได้ กานาโชมาลุยลุย10 คนก็ลุย โดนนำก็ลุย ดาวิด ยังได้ลูกเตะมุมนะครับ ดาวิดเปิดมา ไมนูตามมาเก็บบอลได้นะ ไมนูลากขึ้นมาเปิด ปิมปง อย่างน้อยโอ้โหยังได้ลูกทุ่มนะครับ ยังไงตอนนี้เอาลูกตีเสมอมาก่อนนะ พิมปงทุ่มมากานาโชพิมปง เปิดฉลับโอ้โห ยังได้นะครับโตนิโบ ดาวิดลากมาเปิด เอาล้ำหน้าอีกโอ้โห นึกว่าจะได้ลูกเตะมุม กรรมการก็เอาด้วยอะไรนะ นั่นอยู่ลูกทุ่มนะครับ ดาวิด เปิด พิมปง โอ้โหไม่ถึงโอซิมเฮม แล้วฟอร์ดจะมาได้ เวียด เมนู พิมปงยิง เซฟอีก โห โกก็เหนียวอีก อะไรเป็นใจไปหมด เวียดเปิดเตะมุม เวียดกลับมาเก็บได้ เมนูเวียดไม่มีช่องยิงเลยโหขาวพืช ดาวิด เปิด พิมปง เปิดกลับมาโอ้ย อะไรกันเนี่ยยังมีคนมายืนบล็อกอีก เวียดเปิดเตะมุม ปัดออกมาเอาแหละ เกมส่วนกลับของลูตันนะครับ โอ้โห โคตรเป็นใจ แม่ จะได้สักลูกไหม สกาวินี่ แรดฟอร์ดเปิด ลูกเตะมุมแมนยูนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันว่าเราจะโดนโกงแล้วเราจะกลับมาชนะได้เปล่าครับ เวียดเปิดมา โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย โหเหลือ10 คน บุกกดดันจะโดนไหมเนี่ย โอ้สกาวินี่เดี๋ยวนะ กองหลังก็ไม่เหลือแล้ว เฮ้ย ดาวิด กิวมาโด เหลืออีกหนึ่งคน โอซิมเฮมน่าจะต้องให้ อีวาน มาเอาให้สุด ผมว่าโดนบอทสคริปต์แน่ครับ ยังไงก็ไม่ได้ นั่นน่ะสิเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ยังพอมีเวลา อย่างน้อยตีเสมอให้ได้ก่อน เมนู พิมพ์โปงเปิด ยังมีลูกเตะมุมนะครับ เอาวะบุกขนาดนี้ ไม่ได้สักลูกก็ ยอมไปละ เบียดเปิดเตะมุม พิมพ์ปง ลากขึ้นมา เปิดโอ้โหยังบล็อกได้อีก <laughs> อ่ะมา เอาให้สุด ดาวิด ไปซ้ายไม่ได้ก็มาขวาพิมพ์ปง ไปขวาไม่ได้ก็มาซ้าย เวียด คิมาโด เวียด แน่นกันไปหมด เมนูพิมพ์ปง โอ้โห เจาะไม่เข้าเลยนะพิมพ์ปงเปิดฉลับลูกเตะมุมมันอยู่ ดาวิดเปิดเตะมุม โอ้ถ้าเกมนี้แพ้นี่แบบ แชมป์นี่โห แทบหลุดหายไปเลยนะ ยังไง เกมนี้นี่ต้องเอาแต้มไว้ก่อน ตามหน้าโอ้โห อะไรกันเนี่ย เนี่ยอยู่ลูกทุ่มนะครับ เมนู ตัวริโบ บุกไม่ขึ้นเลยนะ เปิดยาวขึ้นมา อีวานโอ้ไม่ได้อีก ฟิลิป เอาแล้ววิ่งมาช่วยนะกิมาโด เปิด ฟิมปง โอ้โห กานาโช เอาวะ มา เราต้องเก็บชัยชนะได้นะ พอเสมอปั๊บก็ นึกถึงชัยชนะแล้วนะครับ อันนี้ยิงสวย เราไม่ยอมนักเตะก็ไม่ยอมนะครับ มา แมนยูตัดบอลได้พิมพ์ปงเอา พิมพ์ปงเปิด อีกลูกเดียว ต้องตัดบอลให้ได้ก่อนนะ โรตันทำเกมบุกขึ้นมานะ โอ้ย โอ้ล้ำหน้า โดนทุกอย่าง โดนใบแดง ยิงเข้าประตูตัวเอง โหก็เหนียว ยังอยู่ลูกทุ่ม กิมาโด เปิด โอ้ยไม่โดนใครเลย เนี่ย เป็นลูกทุ่มของลูตันนะครับ มาอยู่ลูกทุ่ม แรดฟอร์ดเปิด ล้ำหน้าไหม ล้ำหน้าอีกแล้ว ยังไง ยังได้ลูกเตะมุมนะครับ สู้สู้ ดาวิดเปิดเตะมุม อ้าวสวน ฟิลิป โอ้วิ่งมาช่วยโอ้โหใบเหลือง เอาไม่ได้ใบเหลืองดีเลย สู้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  เป็นเกมของลูตันอ้าวกิมาโด คานาโช คานาโช โอ้โหยังได้เตะมุมนะครับ โอ้ลุ้นกันเต็มที่นะครับ เราจะแก้สคริปต์แก้บอทได้ไหม ดาวิดเปิด อีวาน โอ้โหโดน ยังได้อยู่นะครับกิมาโด กิมาโดลากมาเปิดโอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูปัดได้ ได้ฟรีคิกนะครับ ใครยิง กิมาโด ยังไง ปัน เฉียดคานไปนิดเดียว มีเวลาอีก5 นาที ก่อนทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เอาแล้ว ลูตัน โอ้โหยังได้อยู่นะครับ ไมโน่ ส่งแรงเชียร์แรงใจกันให้เต็มที่เวียด กานาโชยิงโอ้ย อ้าวเทศกาลทวงเวลาแห่ เอาจนได้ โอ้โหกานาโช ฮีโร่เลยนะ เวียด กานาโช ลากมา ยิง อย่าเพิ่งเหลือนะมีสมาธิกับเกมไว้ ลูตันทำเกมขึ้นมา อุ้ย โอ้โหเกือบข้ามเส้นมาละ โอ้ยลูตันเดี๋ยวนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่เลี้ยง แมนยูตัดบอลได้ ดาวิด แรชฟอร์ดอ๋อเวียดมาอุ้ย กานาโชแฮตทริกไหม อีวานโอ้โห แมนยูนำ 3-1 นะครับโอ้โหเอาจนได้นะ10 คน เข้าทางอีวาน โอ้เรารอดแล้วนะครับ เราเอาชนะสคริปต์ได้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ แพ้ทุกอย่างแพ้ทุกทาง ทดเวลาบาดเจ็บ5 นาทีครับ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย เป็นเกมที่ดีครับโอ้โหขอบคุณมากครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันให้กำลังใจนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ โหเป็นครั้งแรกตั้งแต่เล่น FM มาทุกภาคนะเพิ่งเคยเห็น ตั้งใจยิงประตูตัวเองขนาดนี้นะ คงงงฝั่งนะ แย่งบอลมาแล้วก็ไม่ได้หันไปฝั่งตรงข้ามนะแย่งบอลมาแล้วก็มุ่งตรงมาที่ประตูตัวเองนะแล้วก็ยิงโอ้โหสุดยอดแล้ว ในที่สุดเราก็ เกือบรับแต่กลับมาได้นะครับ แมนยูเอาชนะ ลูตันไป 3-1 โอ้ยเอาจนได้ โอ้ ห่างยังรักษาระยะห่างไว้4 แต้มนะครับ โอ้เพราะว่า ถ้าเกมเนี้ยเราแพ้นะ โหมีโอกาส